สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับตอนนี้ทีมงานเฮากำลังทยอยเก็บของเตรียมเดินทางต่อครับมื้อนี้ บ้านหนอง บ้านน้ำอ้อมน้อยนะครับตำบลหวานคำ อำเภอราศีสไลยจังหวัด ศรีสะเกษถ้าอยู่ศรีสะเกษอีกมื้อหนึงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานเมืองเรากำลัง เก็บเต็นท์นะครับเก็บเต็นท์ขนตุนคอสตูม พาไปน้องเบิ่งบรรยากาศ ยามเช้านี่คาน คานไฟก็เก็บเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วประดับเนาะ สิ่งคานไว้แล้ว แล้วก็อรุณสวัสดิ์ครับ แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วคันนึง ตอนนี้พ่อบ้านกำลังทยอยขนอลูมิเนียมขึ้น รถลำโพงก็เก็บเรียบร้อยแล้ว เดินทางกันต่อระยะทางประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับ ในเจ้ากินนี่ผมก็จะได้ขึ้นรถนอนแล้วครับ มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ทีมงานไฟนะครับก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ มันจะเป็นแป้นกับนั่งร้านนะครับ คันนี้ นี่พี่น้องเบิ่งหม้องอยู่หม้องเซาทีมงานเบื้องหลังเรา รถเป็นบ้าน บ้านเป็นรถ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปแต่ละมื้อก็บ่แม่นหม้องเก่า อยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องให้กำลังใจกันไปครับอยู่งาน สงกรานต์กันไปพุ่นรถบัสทีมงานรถบัสเราอยู่พุ่น นะครับ ตอนนี้ก็รอออกครับ พร้อมกันครับ รถปั่นไฟออกแล้วนะครับพุ่น เคลื่อนย้ายแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว แต่อยู่นิดหน่อย เตรียมพร้อมออกแล้วครับพี่น้อง รถประยุทธ์กะ ล้างขึ้นหมดแล้วนะครับตอนนี้ เหลือแต่ปิดฝา ปิดฝาครับแล้วก็ เตรียมออกเดินทาง รถขนรถคอสตูมกะ ของพี่กรุงกำลังเคลียร์ของขึ้นหมดแล้วนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศรถบัสกันบ้าง ทีนี้ ในวงพยุทธได้หยังกินข้าวน้อเช้านี้พ่อยุทธอรุณสวัสดิ์ครับ
ครับผม
เฮ็ดหยังพ่อ
โอ้ย อั่น ลูกฮักซื้อ อั่น
เฮ็ด
เห็ดมาให้ก็เลย อั่น อันฮ้อนสิแกงก็เคียงแกงบ่พอ
เอาเองเลยเอาไว้แจ่วบ่บัดนี้
ลวกแค่นั้นตัวไปลวกกันจ้ำแจ่วซั่นตัว
มันเป็นเห็ดอะไรพ่อเห็ดหยังนี่
เพราะว่าเบิ่งแล้วน่าจะเป็นเห็ด อั่น น่าจะเป็นเห็ดอ้อย เขาว่าเห็ดโคนล่ะผู้ขาย
แม่นบ่
เขาว่าเห็ดปวกล่ะไป
อืมแต่เห็ดปวกมันบ่แม่นจั่งซี้นะ
มันบ่แม่น
<laughs>
คือว่าในสนามมันต้องเป็นเห็ด
มัน แม่นมัน
แม่นบ่มันต้องเห็ดอ้อยเห็ดอ้อย
แม่นมันมันบ่แม่นเห็ดปวกเดะนี่
เธอเคยเห็นเห็ดอ้อยวะ
บ่
ขี้อ้อยไหมลูกขี้อ้อยโรงงานไหม
อ๋อที่มันขึ้นนำขี้อ้อยถิ่ม
อ้อย เอาไว้ไงว่าคือเห็ดเฟียงอ่ะล่ะ
ครับ มันก็
มันสิเป็นมันสิเป็นขี้ขี้อ้อยเนี่ยเขาสิอั่นเขาสิเผาสิหยังอะไรแล้วมันสิเป็นนั่นมันสิเป็นแกบน่ะ
ครับมันก็ขึ้นนำ จน มันก็สิเป็นราขึ้นเนาะเพาะ
แม่นมันก็เป็นราขึ้นอันนี้ขึ้น
ทับกันมันก็ขึ้น
หวานเด้
บานบ่ขออนุญาตชิม
อืมลองชิมมึงต่อถ้าเป็นเห็ดอ้อยได้อพอบ่ทันชิม
ขออนุญาต เอ้านี่
เอาคันเป็นหยังกับตันเป็นก้อนเด้อ
มาเด้อคน แน่ <laughs>
แม่นว่าน่าจะเป็นเห็ดขี้อ้อยว่าจะออกหวานๆหน่อยหนึ่ง
เนี่ย
น่าจะเป็นเห็ดขี้อ้อย
มันแจ่วแซ่บเดะนี่
ฮะ
แจ่วแซ่บๆ
แซ่บที่บ้านพอมันติดโรงงานน้ำตาลได้กี่เขาเจ้าจะไปซื้ออั่นขี้อ้อยมาเทเสียนะ
อ๋อ พู้นบ่อยู่อันนั้นบ่ทางสารคามทางผ่านเข้าเมืองนั่นบ่บ้านพ่ออยู่ใกล้กัน
แม่น แต่นี่มาอยู่โกสุมมันสิเป็นโรงงานน้ำตาลนั่นละมันนั่นเขาก็จะเอากวางไว้เขาจะเอากวางไว้ครับมันก็เกิดล่าขึ้นมันก็เป็นเห็ด
ครับ ครับ มันก็ส่ำหัวเชื้อ
ไว้เห็ดเป็นปลาเป็น
<laughs> หัวเชื้อเดะนี่เขาเจ้าไปหาแม่นบ่พ่อเขาเจ้า
ไม่ได้หายากหรอกมันกวางเขากวางไว้น้ำหน้าน้ำไห้เขา
ไปก็เก็บเลยบ่ ไปเก็บเอาเลยบ่
แม่นเอาไปเก็บเอามันก็ขึ้นทั้งทีล่ะขึ้นเต็มเก็บแกะแซ่บแซ่บก็เห็ดเฟี้ยงมันก็สิเว้า
แม่น
มันมีรสหวานเด้หวานของ
แม่นมันสิหวานอ่อนอ่อนหน่อยหน่อย
อืมแต่ว่าผู้ซื้อมาอันว่าเห็ดอัน
มันบ่แม่นเห็ดปวกเอ๊ยบ่แม่นเห็ด
เห็ดปวก ว่าเห็ดปวกละ
อืม
มันบ่แม่นเห็ดปวกมันเป็นเห็ดอ้อยแต่กี้ก็บ่กล้ากินเกิดอยู่น้ำของอ้อยเลยมาแรก
<laughs> เอาไปเฮ็ดย้านมันเบื่อเนาะ
ๆย่านเบื่อนะมันคือจังเห็ดไตเบื่อเห็ดหยังก็เห็ดขี้ควายดิ
ครับ
อืม
เห็ดขี้ข้วย
มันจะคือเห็ดขี้ควายล่ะนั่น
ครับ
เกิดขึ้นสักลาขาวเต็มคือจังเห็ดขี้ควาย
แสดงว่ามันขึ้นหลายแรงบ่พ่อ
นี่มันหลายมือแล้วนี่มันเลยอัน
ผู้ใดมากินก่อนหมู่เฒ่าก็โรงงานนี่หยังก็ซุ่มอยู่โรงงานเดี๋ยวเขากินก่อนคือเห็ดขมได้กี่บ้านพอนั่นเกินเห็ดเผืองขมไหมเห็ดเผืองยุค่านะ
เพิ่งขม ครับอยู่ค่ะ
เกิดน้ำปลาโอ้ย
บ่มีไผเก็บ
บ่กล้ากินมิตรดอกซ้ำ
ว้าย
ดิ
ไปหาม่วนคือหยังเดะนั่นมันในป่ายูคานะ
เดี๋ยวนี้นั่น
ท่านเก็บมาทิม
บ่ยัง
กิโลละสองร้อยสามร้อย
ท่านเก็บมาทิม
บ่
เพิ่นเก็บมาถิ่มสะวัน
มันหลายหลาย
บัดนี้สรุปแล้วผู้เฒ่าก็จะว่าเห็ดเผืองนั่นเกิดน้ำหยังกับบ่เบื่อ
แม่น
ว่าบ่ว่าแต่ว่าแม่นเห็ดเผิงนี่
ว่าจะเป็นเห็ดเผืองบ่เบื่อ
แต่แต่กี้แม่ใหญ่พาไปหา อู้ สะออนคัก
งามว่าเห็ดเผิง
ผู้ลางคนบ่กินเห็ดเดะแต่มักหา
เออ
<laughs> มักโพดหรือมักหา
แต่ในนามว่าเห็ดเผิงบ่เบี้ยเขาเจ้า
เนี่ยพี่น้องว่าเกิดที่ไสกระสร้างอยู่ประเทศใดก็ตาม
มื้อนี้เดินทางประมาณ เจ็ดสิบกิโลครับนิดๆห่างจากตัวอำเภอราศีประมาณเก้ากิโลพี่น้องมื้อนี้
ห่างไปทางไหนล่ะ
อะไรครับ
ห่างไปทางไหนล่ะ
ตรงทั้งเทิงทั้งไปคอนยโสหน่อยหนึ่งมันเลยตัวอำเภอไปหน่อยหนึ่งพอ
โอ้ตรงไปพุ่นติตรงไปทางมันออกไปทางมหาพุ่นติ
บ่บ่มันสิมี
ทางมหาชนะชัยบ่
มันสิเยื้องขวาหน่อยหนึ่งมันสิบ่ได้ไปตรงไปเลยเดะมันสิมีซอยแล้วออกไปเยื้องขวาออกไปไหมครับ
ว่ากันยังว่าเขาออกจากเมือง
แม่นแต่ออกออกไปทางนั้นก็ได้แม่นครับออกไปทางมหาชนะชัย
เขาออกจากเมืองไปทางมหา ขึ้นไปใส่บ้านพลไว้บ่บ้านบ้านพลไว้ไป
บ่ไกล ฮอด น่าจะฮอดอยู่ฮอด
แยกสามแยกไฟแดงพลไว้ไหม
น่าจะเลยไปอีกครับ
อืม
เก้ากิโลไหมผมประมาณเก้าโลกว่าๆนิด
หลายมื้อแล้ว
บ้านน้ำอ้อมน้อยตำบลว่านคำ
บ้านน้ำอ้อม
อำเภอราศีสไลย
แล้วว่าปรากฏเห็นปรากฏเห็นป้ายอยู่หั่น
นี่ครับบรรยากาศสายๆเด็กน้อยมาเรียนแล้ว <laughs> วันนี้เขาเรียนปกติคือพ่อพี่แมวมาส่งโอ้
เรียนแล้ว ไปลุกขึ้น
อืมปิดแล้วครับ
ขยันตัวลูกความขยันทำให้เราได้
ปิดแล้วพี่น้อง
ไม่ขยันเราก็จบกันไปเลย
<laughs> อันนี้ครับเช้านี้ได้สามนะครับ
น่ะห้องท่องเลยตัว
เมื่อวานเน็ตมันบ่ดีก็ได้เจ็ดคลิปหนึ่งแรงมาเล่นบ่ได้เลย <laughs> ก็เลยใครแน่โดนถ่ายไว้ก็เลยถ่ายไว้พอได้มีคลิปลงโอเคครับตอนนี้รถบัสสตาร์ทแล้วเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถก็ได้พอพอกันอยู่งานครับ
ครับ
เอาโนโฮมอนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันอยู่งานพุ่นละเนาะขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ